แม้ว่าจะขาดน้องสองวิภาวี ผู้เล่นที่เป็นตัวหลักจากของไทยไปอย่างน่าเสียดาย แต่ฮุนไดก็พิสูจน์แล้วว่า พวกเธอยังมีความหวังอยู่ นี่คือการปิดฉากฤดูกาลปกติที่ทั้งดราม่าและสะใจ ฮุนไดพลิกกลับเอาชนะ Pink Spider อย่างเหนือความคาดหมาย สามต่อหนึ่ง เซตในนัดนี้สองวิภาวีแม้จะไม่ได้ลงเล่น แต่การขาดเธอไปทำให้เห็นถึงความสำคัญของนักตบไทยในทีม จองจียุนกับ ยี่สิบห้า คะแนนที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ฮวังยอนจู นักตบในตำนาน ที่ยังคงส่องแสงในสนาม ที่นี่ หนึ่งหกแปด Comment Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งหกแปด Comment Channel ค่ะ คลิปนี้มาที่ลีกเกาหลีกันนะคะ ในนัดนี้ฮุนไดไปเยือนฮึงกุ๊กวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ การแข่งขันเกมนี้ต้องบอกว่ามันคือการต่อสู้เพื่อกู้เกียรติยศของทีมที่เรียกว่าเคยยิ่งใหญ่มาก่อน ฮุนไดต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อน้องสองวิภาวี นักตบของไทยที่เคยเป็นกำลังหลัก ต้องขาดออกไปจากทีม เนื่องจากว่าอาการบาดเจ็บที่เรารู้กันอยู่นะ แต่ว่าแทนที่จะยอมแพ้ฮุนไดกลับใช้โอกาสนี้ ปลุกพลังของผู้เล่นสำรองและก็สร้างความประหลาดใจให้ทุกคนค่ะ ฮุนไดเริ่มต้นอย่างยากลำบาก แพ้เซตแรกให้กับฮึงกุ๊กไปแบบขาดลอยเลย แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เซตที่สอง เซตที่สาม ฮุนไดกลับมาอย่างทรงพลัง ด้วยการเล่นที่เฉียบคม และความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อ จนนำไปสู่ชัยชนะในเซตที่สี่ ซึ่งเป็นการปิดเกมแบบสมบูรณ์แบบเลย ฮุนไดกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญของฤดูกาลนี้ หลังคว้าชัยชนะเหนือทีมฮึงกุ๊กทีมจ่าฝูงมา สามต่อหนึ่ง เซตแบบนี้ พวกเธอมีคะแนนเท่ากับเลสปาร์กก็คือ หกสิบ แต้มค่ะ และกำลังแย่งชิงอันดับที่สองในตารางเรียกว่าแย่งกันอย่างดุเดือดเลย การที่ได้อันดับสองก็คือการได้เปรียบในรอบเพลย์ออฟค่ะ ที่จะได้เล่นเกมแรกและเกมที่สามที่บ้าน ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญ จุดแข็งของฮุนได ความหลากหลายในการเล่น แม้ว่าจะขาดน้องสองวิภาวีไป แต่ฮุนไดยังมีผู้เล่นที่เรียกว่ามีความสามารถขึ้นมาเติมเต็มช่องว่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างเช่นจองจียุนที่ทำคะแนนได้ ยี่สิบห้า แต้มในเกมล่าสุดนี้นะ และลีดายอน middle blocker ที่แข็งแกร่ง จิตวิญญาณการต่อสู้ ทีมนี้ไม่ยอมแพ้แม้ว่าจะเสียเซตแรกไปแบบขาดลอย แต่พวกเธอสามารถพลิกกลับมาด้วยความมุ่งมั่นและความสามัคคีของผู้เล่นได้ การวางแผนของโค้ช โค้ชคังมีกลยุทธ์ที่เฉียบคม และก็รู้จักใช้ผู้เล่นได้อย่างเหมาะสมหน้างาน ในสถานการณ์ต่างๆของทีม การเตรียมพร้อมสำหรับรอบชิง ถ้าฮุนไดผ่านรอบเพลย์ออฟ พวกเธออาจจะต้องเจอกับฮึงกุ๊กอีกครั้งในรอบชิงแชมป์ค่ะ ซึ่งเป็นคู่แข่งที่เรียกว่าแข็งแกร่ง แล้วก็มีสถิติที่ดีกว่าในฤดูกาลนี้เลยนะ ฮุนไดกำลังเรียกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ทั้งท้าทายแล้วก็น่าตื่นเต้น พวกเธอมีโอกาสที่จะจบอันดับสอง และสร้างความประหลาดใจในรอบเพลย์ออฟแต่ต้องแก้ไขจุดอ่อนแล้วก็รักษาฟอร์มการเล่นให้ดีที่สุดค่ะ การขาดวิภาวีไปเนี่ยถือว่าเป็นการสูญเสียผู้เล่นหลัก เพราะว่าทำให้ทีมเนี่ยขาดกำลังสำคัญในเกมรุกและก็เกมรับ ความไม่สม่ำเสมอ บางครั้งฮุนไดเนี่ยยังแสดงผลงานที่ไม่คงที่ โดยเฉพาะในเซตแรกเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามักจะเสียแบบว่าเสียเซตไปแบบขาดลอย ความล้าและอาการบาดเจ็บ ต้องบอกว่าผู้เล่นหลากหลายคนเลยนะ อย่างเช่นยางฮโยจิน แล้วก็โมมาเนี่ยคือต้องแบกรับภาระหนักตลอดฤดูกาลแบบนี้เนี่ยซึ่งอาจจะส่งผลต่อฟอร์มการเล่น แล้วก็เกิดการบาดเจ็บที่ต้องเล่นในเกมสำคัญสำคัญได้ คุณผู้ชมคิดเหมือนกันไหมคะว่าถ้าหากฮุนไดเนี่ยนะสามารถจะจบฤดูกาลปกติในอันดับสองเนี่ยพวกเธอก็จะได้เล่นรอบเพลย์ออฟที่บ้าน ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญ นอกจากนี้นะการที่เอาชนะฮึงกุ๊กในเกมเนี้ยก็ยังช่วยสร้างความมั่นใจให้กับทีม และแสดงให้เห็นว่าพวกเธอสามารถเอาชนะทีมจ่าฝูงได้นะ แม้ว่าจะอยู่ในสภาวะที่ไม่พร้อมเต็มที่แบบนี้ นี่คือการพลิกโฉมที่สะเทือนใจและสะท้านสนาม เหมือนกับฉากในหนังสงครามที่กองทัพเนี่ยเกือบพ่ายแพ้ แต่ว่ากลับเอาชนะด้วยกำลังใจและความสามัคคีว้าขนลุกไหมคะฮุนไดอ่ะพวกเขากำลังเขียนตำนานบทใหม่ มันเป็นเกมวอลเลย์บอลหรือสงครามที่ต้องเผชิญกับฮึงกุ๊ก Pink Spider ทีมจ่าฝูงที่ดูเหมือนไม่มีใครหยุดยั้งได้ แต่ฮุนไดมาพร้อมกับความมุ่งมั่นที่ลุกโชนเหมือนไฟป่า โอ้ เป็นไง เราต้องพูดให้พลังใจกับทีมฮุนไดกันหน่อยนะคะ เซตแรกเหมือนฝันร้ายฮุนไดแพ้ไปแบบขาดลอย สิบสองต่อยี่สิบห้า ราวกับถูกฝั่งตรงข้ามถล่มจนแทบไม่เหลือชิ้นดี แต่แล้วพลิกเกม เซตที่สอง และเซตที่สาม ฮุนไดกลับมาอย่างดุดัน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ทั้งสองเซต เหมือนกับฮีโร่ที่ลุกขึ้นมาจากความพ่ายแพ้ พร้อมกับแสงสว่างที่สาดส่องเข้ามาในสนาม และแล้วเซตที่สี่ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ฮุนไดปิดเกมด้วยชัยชนะที่ทั้งสะใจและดุเดือด เหมือนกับฉากสุดท้ายของซีรีส์เกาหลี ที่ฮีโร่นั้นฟาดฟันศัตรูจนราบคาบ จองจียุนนักตบหัวเสา wing spiker ของฮุนไดทำคะแนนได้ ยี่สิบห้า แต้ม ราวกับเป็น superwoman ที่พร้อมยิงเลเซอร์ไล่ศัตรูทุกครั้งที่ได้บอล คุณจะเห็นความดุดันของเธอ นักตบหัวเสาตัวทีมชาติเกาหลีคนนี้ ที่ทั้งบล็อกและการเสิร์ฟที่เฉียบคม ราวกับดาบโครยอของนักรบโบราณเกาหลีเข้านั่น ส่วนลีดายอน middle blocker ก็เหมือนกับกำแพงเหล็กที่ไม่มีใครทะลุได้ และฮวางยอนจู นักตบตำนานที่แม้พลังจะลดลง แต่จิตใจยังคงลุกโชน เหมือนไฟที่ไม่มีวันดับ และอย่าลืมฮวางยอนจูคนนี้แม้จะผ่านยุคทองมาแล้ว แต่ยังคงส่องแสงในสนามได้อย่างน่าทึ่งแปดแต้มของเธอในเกมนี้คือการย้ำว่าตำนานยังไม่จบ นี่คือชัยชนะที่ทั้งมันและสะใจฮุนไดชนะครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณถึงทุกคนว่า เรายังไม่สิ้นสุดและการแย่งอันดับสองกับเลสปาร์ก็คือบทต่อไปของการต่อสู้ที่ยังไม่จบให้ติดตามตอนต่อไป เพราะว่าเรื่องราวของฮุนไดเนี่ยยังมีอีกสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารแอดมินขอยืมคำนี้มาใช้นะคะพลังของผู้เล่นสำรองที่รอคอยโอกาสและใช้มันได้อย่างคุ้มค่า ความมุ่งมั่นของทีมที่ไม่ยอมแพ้แม้จะเสียเซตแรกไปกลยุทธ์ของโค้ชคังที่รู้จักวางแผนและใช้ผู้เล่นได้อย่างเหมาะสมชัยชนะครั้งนี้สำคัญมากคือการส่งสัญญาณว่าฮุนไดยังไม่สิ้นสุดพวกเธอพร้อมที่จะสู้ในรอบเพลย์ออฟและอาจจะเป็นทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ในรอบแชมป์ก็เป็นได้ติดตามพวกเธอต่อไป นั่นไงเอาค่ะขอสรุปแบบว่ายิ่งใหญ่หน่อยเนาะแหมก็ทีมที่เราชอบนั่นเองนะคะสรุปนะฮุนไดชนะฮึงกุ๊กไปสามต่อหนึ่งเซตด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบสอง สิบแปดต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า และสิบห้าต่อยี่สิบห้าค่ะผลชนะครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการกระตุ้นความมั่นใจแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับรอบเพลย์ออฟของฮุนไดพวกเธอพิสูจน์แล้วนะคะว่าแม้จะขาดตัวหลักอย่างน้องสองวิภาวีของเราไปที่โอ้โหใครต่อใครก็บอกว่าเป็นตัวนำโชคของทีมเลยนะแต่จิตวิญญาณของฮุนไดยังคงแข็งแกร่งค่ะและตอนนี้นะก็มาทบทวนอันดับตารางล่าสุดกันนิดนึงค่ะอันดับที่หนึ่งฮึงกุ๊ก PINKSPIDERS แข่งสามสิบสามมีเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนอันดับที่สองเลสปาร์คแข่งสามสิบสามมีหกสิบคะแนนอันดับที่สามฮุนไดแข่งสามสิบสามมีหกสิบคะแนนเท่ากับเลสปาร์คนะคะแต่เป็นอันดับสามเพราะว่าผลต่างชนะนั้นเขาน้อยกว่าเลสปาร์คค่ะอันดับที่สี่ ไอ บี เค แข่งสามสิบสามมีสี่สิบสามคะแนนแข่งเดือดกับไฮพาร์ทของน้องโมเมวันเสาร์นี้ติดตามดูกันเลยนะคะและอันดับที่ห้าตามมาติดๆเลยไฮพาร์ทของน้องโมเมแข่งสามสิบสองมีสี่สิบคะแนนอันดับที่หก เอ ไอ Paper แข่งสามสิบสองมีสามสิบสองคะแนนและอันดับที่เจ็ด จี เอส Caltech แข่งสามสิบสองมีสามสิบคะแนนตอนนี้ต้องเชียร์ จี เอส Caltech ให้หนีบวยค่ะเอาละค่ะก่อนจบคลิปเช่นเคยนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เอ็นดูช่องนี้แล้วก็เข้ามาพูดคุยเรื่องวอลเลย์บอลด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดถึงเป้าหมาย ห้าหมื่น follow ไปด้วยกันเร็วๆขอบคุณมากค่ะไปละสวัสดีค่ะ